ผมมันแก่แล้ว ไม่มีใครจ้างไปทำอะไร เลยต้องมารับงานเป็นยามกะดึก เฝ้าตึกออฟฟิศสร้างใหม่กลางกรุงเทพ ตึกสูงเสียดฟ้า แต่คนเช่ายังไม่เต็ม กลางคืนเลยวังเวงเหมือนตึกร้าง ตอนที่ผมมาเริ่มงาน หัวหน้าชี้ให้ผมดูเสาไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางล็อบบี้ เขาบอกว่ามันเป็นเสาตกแต่ง เจ้าของตึกสั่งให้เก็บไว้ เพราะมันเป็นเสาตกน้ำมันจากต้นตะเคียนเก่าแก่ที่เคยอยู่บนที่ดินผืนนี้ เขาพูดติดตลก แต่ผม คนแก่ที่โตมากับเรื่องเล่าพวกนี้ ผมไม่ตลกด้วยเลย สองสามคืนแรกก็ไม่มีอะไร จนผมเริ่มได้กลิ่น มันเป็นกลิ่นหอมเย็นๆเหมือนดอกไม้โบราณ แต่ยิ่งดมก็ยิ่งเวียนหัว กลิ่นมันลอยมาจากเสาต้นนั้น ทุกเช้าผมจะต้องไปเช็ดคราบเหนียวๆเหมือนน้ำมันที่ไหลซึมออกมาจากเสา แล้วเสียงก็เริ่มตามมา ตอนดึกๆ ผมจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เบาๆ สะอึกสะอื้น ดังมาจากทิศทางของเสาต้นนั้น บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนคนดีดขิม แว่วมาตามลม ผมพยายามเดินหา แต่พอเข้าไปใกล้ เสียงมันก็จะเงียบไป เรื่องมันเริ่มหนักข้อขึ้น ประตูลิฟต์ชั้นล่างเปิดปิดเอง บนพื้นหินอ่อนที่ผมเพิ่งถูไปหมาดๆ มีรอยเท้าผู้หญิงเปียกๆ เดินจากโคนเสา หายเข้าไปในห้องน้ำหญิง คืนหนึ่ง ผมนั่งดูจอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิด แล้วก็ต้องเบิกตากว้าง ภาพจากกล้องที่จับล็อบบี้อยู่ มันไม่ปกติ ในเงาสะท้อนบนผิวไม้สีดำขลับของเสา มันไม่ใช่ภาพล็อบบี้ที่ว่างเปล่า แต่มันเป็นภาพของเรือนไทยโบราณหลังหนึ่ง และในเงาสะท้อนนั้น มีร่างของผู้หญิงใส่สบายยืนหันหลังให้กล้องอยู่ ผมละสายตาจากจอ มองไปที่เสาจริงๆ มันก็ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย จนกระทั่งคืนนั้น คืนที่ฝนถล่มกรุงเทพ ไฟในตึกดับดับติดติดๆ ผมเดินตรวจมาจนถึงล็อบบี้ กลิ่นดอกไม้โบราณมันแรงขึ้นจนคลื่นไส้ ผมเห็นเสาตะเคียนต้นนั้น มันดูดำสนิทกว่าปกติ เหมือนเปียกน้ำไปทั้งต้น และเสียงร้องไห้ คราวนี้มันดังชัดเจน ดังออกมาจากเนื้อไม้ ผมลองเอามือไปแตะ เนื้อไม้มันเย็นเฉียบและนิ่ม เหมือนสัมผัสผิวของคน ผมรีบชักมือกลับ น้ำมันเหนียวเหนียวไหลทะลักออกมาเป็นทาง แล้วไฟก็ดับพรึบ เหลือแต่แสงสีแดงสลัวสลัวจากป้ายทางออกฉุกเฉิน และในแสงสีแดงนั้น ผมก็เห็น เธอ ผู้หญิงในชุดไทยโบราณงดงาม ค่อยๆก้าวออกมาจากเสาต้นนั้น ร่างของเธอโปร่งแสงในตอนแรก แล้วก็ค่อยๆชัดขึ้น ใบหน้าของเธองดงาม แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เธอมองตรงมาที่ผม เธอไม่ได้เดิน แต่ลอยต่ำลง ตรงมาหาผม แล้วพูดขึ้น เสียงของเธอเหมือนเสียงสะท้อนจากอดีตชาติ ที่ของข้า บ้านของข้า พวกมันพรากไปทุกอย่าง แล้วจองจำข้าไว้ที่นี่ ผมกลัวจนตัวสั่น แต่ก็อดสงสารไม่ได้ ผมยกมือไหว้ท่วมหัว ผมขอโทษแม่นาง แต่ผมไม่ได้เป็นคนทำ แววตาของเธอเปลี่ยนไป จากเศร้าเป็นโกรธแค้นอย่างบ้าคลั่ง แต่เจ้าก็รับใช้พวกมัน เจ้าคือผู้คุมคุกของข้า สิ้นเสียง ทั้งตึกก็สั่นสะเทือน ผนังกระจกของล็อบบี้เริ่มแตกร้าว ร่างของเธอบิดเบี้ยว ปากกรีดกว้างเป็นเสียงกรีดร้องที่เงียบงัน แล้วก็พุ่งเข้ามาหาผม วันรุ่งขึ้น มีคนมาเจอผมนั่งตัวสั่นอยู่ในป้อมยาม พูดจาไม่รู้เรื่อง เอาแต่ชี้ไปที่เสาต้นนั้น สภาพล็อบบี้พังยับเยิน กระจกแตกละเอียด และเสาตะเคียนต้นใหญ่ มีรอยร้าวลึก ตั้งแต่โคนจนจดปลาย ตึกนั้นถูกปิดตายในเวลาต่อมา เจ้าของพยายามจะย้ายเสาต้นนั้นออก แต่ทุกครั้งที่คนงานเข้าไป ก็จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง จนไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับมันอีก ทุกวันนี้ ตึกสูงระฟ้าใจกลางกรุงเทพหลังนั้น ก็ยังคงตั้งอยู่อย่างว่างเปล่า มีเพียงเสาตะเคียนต้องคำสาปที่ยืนตระหง่านอยู่ในความมืด และเขาว่ากันว่า ในคืนที่ฝนตกหนัก หากมองขึ้นไป จะเห็นไฟดวงเล็กเปิดอยู่ในป้อมยามชั้นล่าง และถ้าเงี่ยหูฟังดีๆ อาจจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ร้องไห้ คร่ำครวญถึงบ้านที่เธอไม่มีวันได้กลับไปอีก ตลอดกาล